มือด้วยเนาะเป็นกำลังใจหน้าเวทีด้วย แล้วก็ ที่จะลืมไม่ได้ก็ ขอบคุณวงดุริยางค์อันยิ่งใหญ่ด้วย แล้วก็งานดีๆด้วย คอนเสิร์ตเพชรในเพลงเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็กราบสวัสดีท่านด้วยครับผม อธิบดี วันนี้ก็ได้ทักทายกัน แล้วก็ให้พุทธคุณพี่จ่อยมา ขอบคุณท่านมากครับผม วันนี้พี่จ่อยก็ แนะนำฝากผลงานเพลงมาสองเพลงนะครับ ลูกทุ่งคนยาก แล้วก็อีกบทเพลงปิดท้าย เป็นเพลงสนุกๆครับผม ทำบุญร่วมชาติครับ ชาติก่อนเราเพียง คู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ ใส่บาร่วมขัน ชาตินี้เราสอง เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กัน บุญเรานั้นไม่มี พี่จะทำบุญ ต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะ น้องจากคนดี ก่อนหน้าน้องจ้า น้องจ้าจงได้ ปราณี ขอหอมสักทีเถิดคนดี ก่อนที่พี่จะจากไกล พี่จากน้องไปน้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรม เถิดนาถ้าพี่พลัง ไป อบุญมีพบกันชาติใหม่ อย่าได้ อย่าได้อาทวร พี่บวชเป็นพระ จะมาละบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยา ใส่ข้าวพี่ก็ใจพอ ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อน ขอลางามงอนไม่อาวรณ์ด้วยรักซ้อนที่อ่อนใจ ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยเนาะ เอฟ ซี วันนี้ เอฟ ซี เข้ามาเป็นน้องพัก ให้เกียรติเข้ามาเยอะแยะเลย ยินดีครับยินดีมากครับ ที่บวชเป็นพระ จะมาละบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยา ใส่ข้าวพี่ก็จะได้ของ ชาตินี้วันนี้ บุญพี่มีถึงบางอ่อนขอลางามอนไม่อาวรณ์ด้วยรักซ้อนที่อ่อนใจ ครับ ขอบคุณจากใจครับผม มีความสุขครับมีความสุขกับในเดือนเมษาเนาะ กำลังใจทุกท่านรอยยิ้มแล้วก็ดวงดวงใจทุกๆดวงด้วยที่มาร่วมงานวันนี้คอนเสิร์ตเพชรในเพลง พี่จ่อยก็มีอะไรมอบให้เนาะนอกจากบทเพลงแล้วก็ส่งต่อให้กับ ศิลปินท่านอื่นต่อไปเนาะความสุข